สวัสดีครับ AB Premium New Stock Car ครับ วันนี้ผมได้มาใหม่ ๆ ครับ กับเจ้า BMW X สาม xDrive ยี่สิบ ดี ครับ รหัส เอฟ ยี่สิบห้า คันนี้เป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วหรือ Minor Change ครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก ครับ กับราคาที่ AB Premium นำเสนอครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ กับ BMW X สาม ครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนได้สีดำเดิมโรงงานครับ ตัวล้อขอบ สิบแปด นิ้ว รัดด้วยยาง Michelin Primacy สาม ครับ ปี สิบแปด เช่นเดียวกันครับ มาดูภายในครับ ภายในตามแบบฉบับของ X สาม ครับ ภายในก็จะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ หรูๆเลย ตัวพวงมาลัยของเขาเป็น multifunction ทุกอย่างนะครับ ตัวสภาพเบาะยังดีเยี่ยมอยู่นะครับ มาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้าแบบ แปด speed นะครับ พวงมาลัยสวยนะครับ mileage ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลครับ หนึ่งแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก ครับ ราคาที่ AB นำเสนอครับ ได้มาใหม่ๆนะครับ ใครมองหาอยู่ต้องรีบเลย หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น รีบโทรครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ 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 ห้า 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 เปิดบริการทุกวันครับผม